ช่วงนี้มีคนจีนเข้ามาเยอะมีเวลาเรียนจำกัดอยู่คนหนึ่งไม่กี่วันเหมือนถ้าเราจะเรียน ไปทีละเรื่องนะเรียนได้ไหม่หมดวันนี้หลวงพ่อจะสรุปให้ฟังคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้าถ้าฟังเรื่องนี้เข้าใจนะจะเข้าใจธรรมะทั้งหมดหธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งหมดรวมลงในธรรมะเรื่องอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เนี่ยเริ่มจากการบอกเราเรื่องความทุกข์เราปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นแต่เพื่อความพ้นทุกข์ตั้งเป้าให้ถูกไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะไปอยู่ในโลกของพระพุทธเจ้าอะไรต่อใด สุขาว,ว่าดีแดนสวรรค์อะไรเงรี้ยไม่ใช่เราปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องนะเราพ้นทุกข์ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องรอให้ตายเราพ้นทุกข์สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็มีเรื่องทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจทุกข์ทางร่างกายเมื่อเราเกิดมาแล้วมันหนีไม่พน้น ความแก่ความเจ็บความตายทุกทางจิตใจในนี้ธรรมะช่วยเราได้ทันทีพระพุทธเจ้าท่านชีให้ดูว่าสิ่งที่เป็นทุกข์ทางใจนะเช่นเราต้องเจอคนที่เราไม่ชอบเรามีความทุกข์เราต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักเรามีความทุกข์ เราอยากได้สิ่งโน้นสิ่งนี้แล้วเราไม่ได้เราก็มีความทุกข์เราไม่อยากแก่เงี้ยไม่อยากเจ็บไม่อยากตายแต่เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเราก็ทุกข์เวลามีเรื่องเสียอกเสียใจในชีวิตเรานะเราผ่านความทุกข์มามากมายทางจิตใจเราเนี้ยทางร่างกายเราอันนี้แก้ไขไม่ได้เกิดมามีร่างกายแล้ว หนีความทุกข์ไม่พ้นออกร่างกายเนี่ยเพราะนจุดหมายแรกเราจะมุ่งมาแก้ที่ความทุกข์ทางใจก่อนเพราะความทุกข์ทางกายยังแก้ไม่ได้อันนี้ก็คล้ายๆการแก้ปัญหาทางโลกปัญหาบางเรื่องอยังแก้ไม่ได้แกวนเอาไว้ก่อนมาแก้เรื่องที่แก้ได้ก่อนถ้าเราแก้ทุกข์ทางใจได้นะต่อไปเราเหลือแต่ทุกข์ทางร่างกาย ในขณะที่คนทั่วไปนะพอร่างกายมีความทุกข์จิตใจมันก็ทุกข์ด้วยมเรียก่ทุกข์สองชั้นซ้อนกันนี่พระพุทธเจ้าท่านชี้ต่อไปนะความทุกข์เนี้ยมีทุกข์กายทุกข์ใจเนี้ยทุกข์ทางจิตใจเรานะเกิดจากอะไรมันเกิดจากความอยากเรียกว่าตัณหา ความอยากเวลาเรามีความอยากอะไรเกิดขึ้นจิตใจเราจะดิ้นรนทุนรนทุนรายแล้วมีความทุกข์คนทั่วๆไปนะเขามองตรงนี้ไม่ออกเขามองได้แค่ว่าถ้ามีความอยากเกิดขึ้นแล้วเราตอบสนองความอยากได้เราไม่ทุกข์ถ้าตอบสนองความอยากไม่ได้ถึงจะทุกข์นี่คนก็มุ่งไปที่การตอบสนองความอยากอยากรวย อยากเก่งอยากมีหน้าที่ชื่อเสียงอยากมีเมียสวยแฟนหล่ออะไรอยากมีลูกดีก็พยายามตอบสนองแต่ตอบสนองเท่าไหร่นะมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดเวลาความอยากเรื่องนี้จบลงไปอีกเรื่องหนึ่งก็มาแล้วเพราะฉั้นใจเรานะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องดินน้นรนตอบสนองความอยากไม่รู้จักจบจักสิ้นพระุทธเจ้าท่านสอนวิธี ขจัดความอยากามาจัดตัณหาที่เด็ดขาดการตอบสนองความอยากนั้น,นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้ถาวรเดี๋ยวอยากเรื่องนี้เดี๋ยวก็อยากเรื่องนั้นต่อนี่ท่านสอนให้เราดูนะความอยากทั้งหมดนะมันมีอยากอะไรบ้างจริงๆมันก็คืออยากให้ร่างกายอยากให้จิตใจของเรามีความสุข อยากให้ร่างกายอยากให้จิตใจเราไม่ทุกข์รวมแล้วแตกคะแนงความอยากออกไปอีกมากมายไกลกองนับไม่ท้วนอย่างเราอยากเห็นรูปอยากได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสในอารมณ์ที่ดีเพื่อจะมีความสุขพอ,อได้กระทบอารมณ์ที่ไม่ดีเราก็อยากพ้นจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ไม่ดีในการสัมผัสนั้นมีทั้งวันทั้งคืน กระทบอารมณ์กระทบอารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้างพอกระทบอารมณ์ที่ดีเราก็อยากให้อารมณ์นั้นอยู่ตลอดไปมีความอยากเกิดขึ้นนั้นพอกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีเราก็อยากให้อารมณ์นั้นดับไปอย่างเราเจอคนไม่ถูกใจอยากให้มันตายตายไปนะความอยากมันเกิดขึ้นทีไรนะเราไปสังเกตเลยทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้นความทุกข์ ทางจิตใจของเราจะเกิดขึ้นไม่ต้องรอว่าสมอยากหรือไม่สมอยากแค่อยากก็ทุกข์แล้วพอนะเวลาความอยากเกิดในะใจเราจะดินน้นรนเราก็จะสูญเสียความสงบสุขทางจิตใจไปทุกครั้งที่ความอยากเกิดขึ้นนะนี่ทำยังไงนะเนี่ยเราเรียนเรื่องทุกข์มาแล้วนะเรียนเรื่องทุกข์ทุกข์มีทุกข์กายทุกข์ใจเป้าหมายสูงสุดของเราคือพ้ทนทุกข์ ความทุกข์เกิดจากความอยากนะนี้ทํำยังไงเราจะดับความอยากได้การจะดับความอยากคือดับตัวตัณหาได้นี่ก็คือการเจริญมัคทุกสมุทัยนิโรธมัจนะเราจะเจริญมัจพาเจริญมัคได้สมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ยความดับทุกข์ก็เกิดขึ้นสภาวะที่พ้นทุกข์สิ้นเชิงเรียกนิโรธหรือนิพพานนิพพานเป็นสภาวะที่ดับทุกข์ สิ้นเชิงนะงั้นจะดับทุกสิ้นเชิงได้นะต้องดับตัณหาได้จะดับตัณหาได้ก็ต้องเจริญมรรคเจริญมรมครมคมรรคในงแปดนะเริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเราก็รู้หลักที่หลวงพ่อพูดนี่แหละคือตัวสัมมาทิฏฐนะิเราว่าเราต้องมีทุกเราต้องรู้ทันมันนะอย่าไปรักมันอย่าไปเกลียดมันนะถ้าเรา รักมันเราก็อยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วเราเกลียดมันเราก็อยากผลักใสมันมีโทสะเนี่ยเรารู้หลักในนี้นะว่าทุกนาไม่ใช่มีไว้ให้ลัแต่ทุกนะมีไว้ให้รู้สิ่งที่เราจะต้องละคือละตัณหาละความอยากของเราถ้าเราหมดความอยากในจิตใจไม่มีตัณหานะ ถึงร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายจิตก็ไม่หวั่นไหวถึงเราจะประสบกับสิ่งที่ไม่รักเราจะพลัดพลาดจากสิ่งที่รักจิตเราก็ไม่หวั่นไหวจิตเราเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงนั่นคือพระนิพพานนี้วิธีที่จะปฏิบัติเมื่อท่านบอกทุกข์ให้รู้สมุทัยให้ละนิโรธคือนิพพานทําให้แจ้งมรรคทาให้เจริญหน้าที่ของเราต่ออริยสัจส,สี่ข้อ นี่วิธีปฏิบัตินะให้เราสังเกตเข้าไปเลยความปรุงแต่งมันเกิดขึ้นเริ่มจากความปรุงแต่งทางจิตใจใจเราชอบคิดนะสังเกตดูอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดของเรากุศนะลหรืออกุศลที่อยู่เบื้องหลังความคิดคอยรู้ทันไหมเวลาเราคิดอะไรนะเราสังเกตดูเราคิดเรื่องนี้เพราะอะไร ส่วนใหญ่ก็สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราก็าคือกิเลสทั้งหลายนะั่นแหละอย่างเราคิดให้คนนี้ตายเร็วๆนะอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดอันนี้ก็คือความโกรธนะเราไม่ชอบน้องอยากให้เขาตายเร็วๆนะเราคิดอยากจะไปจีบผู้หญิงคนนี้อะไรอยู่เบื้องหลังความคิดมความชอบความรักหรือราคานะเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังความคิด ไอ้ตัวที่อยู่เบื้องหลังความคิดเรานะมันก็ส่วนใหญ่มันก็คือตัวกิเลสนั่นแหละราคาโทสะโมหะโมหะคือความไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอยากเราเห็นคนไม่สบายเราสงสารเราไปฆ่าเขาทิ้งจะได้ไม่ทรมานเราไม่มีสิทธิ์ฆ่าใครเราไม่มีสิทธิ์ฆ่าใครอันนี้เป็นการเบียดเบียนคนอื่นด้วยความหลงผิดของเราเป็นโมหะ เนี่ยสังเกต <S <S 1> <S 1> จิตใจของเราไปเไรื่อยๆนี่ถ้าเรารู้ทันจิตใจของเราแล้วอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดคําพูดการกระทำสิ่งนั้นเป็นกุศลหรืออกุศลร,รู้ไว้ถ้าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดเป็นกุศลนะคำพูดการกระทําของเรามันก็จะเป็นกุศลถ้าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดเป็นอกุศลโลกรลดหลงคําพูดของเรามันก็ไม่ดีการกระทําของเราก็ไม่ดีการดํารงชีวิตของเราก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวสําคัญมากนะการที่เราอ่านใจตัวเองให้ออกเนะี่ยใจเราเป็นกุศสก็รู้ใจเราโลภใจเราโกรธใจเราหลงคอยรู้ไวนะ้ถ้าเรารู้ตัวนี้ได้ต่อไปคําพูดของเรามันก็จะดีเป็นสัมมาวจจาอย่างเราไปด่าคนอื่นนะไปโกหกหลอกลวงเขาก็เพราะความโกรธความโลภความหลงนั่นแหละนี้ถ้าเราไม่ถูกความโกรธความโลภความหลงอะไรนี่มาครอบงาใจ เวลาเราพูดกับคนอื่นเราพูดด้วยความเมตตาการุณานะเราไม่คิดทําร้ายใครไม่คิดหลอกลวงใครการดํารงชีวิตของเรามันก็จะดํารงชีวิตแบบมีศีลนะเราไม่ทําร้ายคนอื่นไม่ทําร้ายสัตว์อื่นนะเราไม่รักไม่ขโมยใครแเราไปขโมยเขาได้ก็เ,เพราะว่า,วากิเลสนั่นแหละมันครอบงําความคิดเราเราไปทําร้ายคนอื่นก็เพราะกิเลสและครอบงําความคิดของเรา เราไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นก็ราะกิเลสแหละครอบงำความคิดของเราถ้าเรารู้ทันจิตใจนะกิเลสครอบงำไม่ได้นะคำพูดของเราก็ดีการกระทําของเราก็ดีนะนี่เป็นเรื่องขององค์มครคนะการรู้ทฤษฎีว่าเราต้องรู้ทุกละสมุทยัยทำนิโรธให้แจ้งเริญมรให้ได้นี่เป็นสัมมาทิฏฐินะการที่เราคอยรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะเป็นองค์ตัวที่สอง นะพอมีการรู้เท่าทันความคิดของตัวเองแล้วเนี่ยคำพูดก็จะดีเรียกสัมมาวาจานะข้อที่สามความคิดเราดีการกระทําของเราก็ดีเป็นสัมมารกรรมันตักนะว่าเราคิดดีพูดดีทดําดนะีการเลี้ยงชีวิตการดํารงชีวิตของเราทํามาหากินของเราก็จะซื่อสัตย์สุจริตไม่ไม่ไปชอบโกงใครไม่ไปลักไปขโมยใคร หากินอย่างซื่อสัตย์สุจริตไม่เบียดเบียนคนอื่นนะไม่เบียดเบียนตัวเองนี่คือสัมมาอาชีวะการที่เราคอยมันสังเกตจิตใจตัวเองนะมีกิเลสอะไรเกิดขึ้นเรารู้ทันนะกิเลสไม่จะดับทันทีนะอย่างเราโกรธเรารู้โลบเรารู้หลงเรารู้ความโลบโกรธหลงไม่จะดับทันทีที่สติเราเกิดเรารู้ทันสติเป็นตัวรู้ทัน การที่เราคอยรู้ทันจิตใจของตัวเองนะมันจะทําให้กิเลสที่มีอยู่ดับไปในขณะที่เรามีสติอยู่นะกิเลสใหม่จะเกิดไม่ได้ในขณะที่เราคอยรู้เท่าทันจิตตัวเองมีสติเกิดขึ้นนะั้นกุศลได้เกิดขึ้นแล้วสติเนี้ยเกิดกับกุศลเท่านั้นแล้วถ้าสติเกิดบ่อยๆกุศลของเราก็พัฒนาแก่กล้าขึ้นเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญานะ เพราะฉะนั้นการที่เราคอยอ่านจิตใจตัวเองไปเนี่ยมันจะได้องค์มรคตัวท,ที่เท่าไหร่ตัวที่ห้าสัมมาวายามะความเพียรชอบความเพียรชอบไม่ได้แปลว่านั่งสมาธินานนานไม่ได้แปลว่าเดินจงกรมนานๆความเพียรชอบคือเพียรละอกุศลที่มีอยู่เพียนปิดกัน้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิดเพียนทำากุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิด เป็นทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญเราจะทำสี่อย่างนี้ได้ด้วยการมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไปจิตใจเป็นกุศลก็รู้จิตใจเป็นอกุศลก็รู้ถ้ารู้ว่าจิตใจเป็นอกุศลหน้อาอกุศลดับอกุศลใหม่จะเกิดไม่ได้ในขณะนั้นกุศลได้เกิดขึ้นแล้วคือความมีสตินะสติก็จะเกิดที่ขึ้นที่ขึ้นทีขน่ขึ้นนะกุศลก็เจริญขึ้นนี่คือสัมมาวายามะ ไม่ใช่นั่งสมาธินานไม่ใช่เดินจงกรมนานนั่นเป็นแค่รูปแบบของการปฏิบัติเท่านั้นเองจุดสำคัญอยู่ที่จิตของเรานี้แล้วการที่เราคอยมีสติรู้เท่าทานจิตใจตัวเองนะสัมมาสติก็จะเกิดขึ้นนะสติจะเกิดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นทีแรกต้องกรดนานๆถึงจะรู้รอมาขัดใจเล็กๆก็เห็นละทีแรกต้องโลบเยอะๆ ถึงจะรู้ไปอยากนิดเดียวก็เห็นแล้วเนี่ยเรารู้อย่างนี้ได้่อยนะเรียกว่าเรามีสัมมาสติมีสติคอยรู้เท่าทันพฤติกรรมของใจตัวเองนะตัวนี้ตัวสำคัญแล้วทุกครั้งที่สัมมาสติเกิดสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอนะอย่างเรารู้ทันนะอย่างเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งพุโทโธพุโทโธไปงี้ย ถ้าจิตเราขาดสติหนีไปคิดเรื่องอื่นนะสติรู้ทันว่าจิตหลงไปคิดแล้วจิตที่หลงไปคิดจะดับจิตที่รู้จะเกิดจิตที่รู้นั่นแหละคือจิตที่มีสัมมาสมาธิเพนั้นเมื่อไหร่เรามีสติรู้เท่าทันสภาวะที่กําลังมีกําลังเป็นนะสัมมาสมาธิจะเกิดอัตโนมัติอันนี้ไปทดลองดูด้วยตัวเองทํากรรมฐานสักอย่างหนึง่งห้จิตหลงไปคิดเรารู้หลงไปคิดเรารู้ จิตใจของเราจะค่อยๆตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมาเนี่ยแปดประการือองมรคที่เราจะต้องเจริญแล้วพอจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวที่หลวงพ่อพูดทุกวันนะความรู้สึกตัวสำคัญมากนะมันคือภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้พอจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวได้เราก็จะเริ่มเห็นร่างกายเห็นจิตใจตามที่มันเป็น ร่างกายนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นนะร่างกายนี้มีแต่ทุกมากกับทุกน้อยจิตใจนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นจิตใจนี้มีแต่ทุกมากกับทุกน้อยมันจะเห็นนะด้วยการเจริญวิปัสสนานี่มันจะเห็นมันถึงตรงนี้ตรงนี้เรียกว่ารู้ทุก์ละน,นะในอริยสัจสี่เรารู้ทุกแล้วร่างกายจิตใจเนี่ยมีแต่ทุกมากกับทุกน้อยไม่ใช่ของดีของพิเศษพอรู้อย่างนี้ปุ๊บสมูทไทยคือตัณหาจะถูกละอัตโนมัติ รู้ทุกแจมแจ้งสมุทัยถูกละอัตโนมัติคือเราจะไม่ได้เกิดความโง่ขึ้นมานะเพราะอยากมีความสุขอยากให้ไม่ทุกอยากให้ร่างกายมีแต่ความสุขนี่โง่นะเพราะร่างกายนี้ยังไงก็ทุกอยากให้จิตใจมีแต่ความสุขนี่ก็โง่จิตใจนะที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันสุขบ้างนะสุขบ้างทุกบ้างอันนี้เบื้องต้นที่เห็นนะ ต่อไปละเอียดขึ้นมันจะเห็นเลยสุขจริงๆไม่มีหรอกมีแต่ทุกขมากกับทุกน้อยนะถ้าเห็นถึงตรงนี้แหละเรียกว่าเรารู้แจ้งในกองทุกข์แล้วไม่ใช่สุขประทุกข์มีแต่ทุกมากกับทุกน้อยเท่านั้นนะทั้งกายทั้งใจพอจิตใจมันรู้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้ความอยากจะไม่เกิดขึ้นมันรู้แล้วว่าร่างกายคือตัวทุกข์มันก็ไม่โง่ที่จะอยากให้ร่างกายมีแต่ความสุขนะมันไม่โง่ที่จะให้ร่างกายไม่มีความทุกยังไงมันก็ทุก แล้วมันเห็นความจริงของจิตใจว่าจิตใจคือตัวทุกข์มันก็จะหมดความโง่หมดความอยากที่จะให้จิตใจของเรามีแต่ความสุขอยากจะให้ใจเราไม่ทุกข์เพราะว่าใจของเรามันคือตัวทุกข์เนี่ยเรียกว่ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งนะต้องใช้วิปัสสนานะดูความจริงของกายของใจมากๆด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางที่หลวงพ่อใช้ประโยคบอกให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางแั่นั้นแหละเราถึงจะรู้ทุกข์แจ่มแจ้งถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งนะความอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์จะไม่เกิดความอยากให้กายให้ใจมีแต่ความสุขจะไม่เกิดนะเมื่อความอยากไม่เกิดขึ้นจิตใจเราจะเข้าถึงความสงบสันตินะนิพพานนะคือภาวะที่สิ้นความอยากสิ้นความอยากเมื่อไรจิตเราจะเข้าถึงความสงบสันติเมื่อนั้นนะ นี่แหละคือขอบเขตธรรมะทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าสอนนะคือเรื่องของอริยรรสัจสี่สิ่งที่เรียกว่าทุกข์คือกายกับใจของเราเนี้ยหน้าที่ของเราต่อทุกข์คือรู้อย่างที่เป็นดูสิกายเนี้ยมันทุกข์จริงหรือไม่จริงจิตใจมันทุกข์จริงหรือไม่จริงตามรู้ตามดูมันเข้าไปนะสุดท้ายมันก็เห็นความจริงนะกายนี้ทุกข์ล้นๆนะ้นอ่ะมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย จิตนี้นะทุกล้นล้วนมีแต่ทุกมากกับทุกน้อยถ้าเห็นถึงตรงนี้นะความอยากก็จะหมดไปเม่อสิ้นตัณหาจิตใจก็หมดความดิ้นรน,นทุรนทุรายไปสังเกตง่ายๆนะทุกครั้งที่เราเกิดความอยากนะใจเราจะดิน้นแล้วใจเราไม่มีความสุขอย่างเราอยากจีบผู้หญิงสักคนนะใจมันก็ดิ้นนะเพราะาลุ้นจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ยใจไม่มีความสุข อยากถูกหวยอยากถูกรอตตรี่อยากมีโชคลาภเลยนะใจมันดิ้นทุกครั้งที่มีความอยากเกิดขึ้นไปสังเกตตัวนี้เลยนะอันนี้คือการอ่านจิตใจตัวเองเพราะฉะนั้นกรรมาฐานที่หลวงพ่อสอนนะหลวงพ่อไม่ได้สอนไม่นั่งสมาธิแบบไหนเดินจงกรมแบบไหนที่หลวงพ่อมุ่งสอนมาเนี่ยให้พวกเรารู้เท่าทาันจิตใจตนเองนะ ถ้าจิตใจเราถูกกิเลสครอบงำจิตใจก็จะเกิดการดิ้นรนจิตใจเกิดความดิ้นรนจิตใจก็เกิดความถูกจิตใจไม่ถูกกิเลสครอบงำจิตใจก็ไม่มีความดิ้นรนจิตใจเข้าถึงความสงบสันตินั่นแหละคือพระนิพพานนิพพานคือภาวะที่สิ้นตัณหานะสิ้นความปรุงแต่งจิตใจเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริง จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมีความสุขจะแก่จะเจ็บจะตายก็ยังมีความสุขอยู่หลวงพ่อไปโรงพยาบาลนะเมื่อปีปีห้าเก้าเป็นมะเร็งนะมะเร็งต่ำน้ำเหลืองอยู่โรงพยาบาลตั้งหลายเดือนนะในปีห้าเก้าแทบจะไม่ได้อยู่วัดเท่าไหร่นะอยู่แต่โรงพยาบาลนะพวกหมอพวกพยาบาลชอบมาถามนะหลวงพ่ออยู่โรงพยาบาลนานๆานเบื่อไหมหลวงพ่อไม่เบื่อ หลวงพ่อไม่เบื่อเพราะเบื่อเป็นโทสะจิตใจเราสงบสุขอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขนะอยู่ในสถานการณ์อะไรเราก็มีความสงบสุขร่างกายจะเจ็บจะป่วยจะตายมันก็ยังสงบสุขอยู่ได้เพราะฉนั้นเราพยายามฝึกเขานะมีสติคอยรู้เท่าทันจิตใจของเราเองได้ดีที่สุดถ้ารู้ใจไม่ได้ก็รู้ร่างกายไปก่อนหลวงพ่อถึงสรุปบ,บอกให้มีสติ รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะวิธีที่ง่ายๆคือหัดอ่านใจตัวเองไปหลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อประโยคเดียวหลวงพ่อไปบอกท่านว่าหลวงปู่ผมอยากปฏิบัติหลวงปู่สอนง่ายๆการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองอ่านจิตตนเองนะ จิตเป็นกุศลก็รู้เป็นอกุศลก็รู้แล้วต่อไปองค์มรรคที่เหลือเนี่ยจะสมบูรณ์ขึ้นอันตโนมัตินะนี่คือใจความทั้งหมดของพระพุทธศาสนาถ้าเราปฏิบัติได้สิ่งที่เราจะได้คือเราพ้นทุกข์ตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะไม่ต้องรอตายแล้วพ้นทุกข์หรอกพ้นเดี๋ยวนี้เลยเทศให้ฟังเท่านี้นะ